ปัญหามันก็คือต้องการที่จะโหลดหน้าลงอีก อันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะ มันก็จะแบบเป็นรูสวยๆ มันก็จะได้ประมาณนี้ เข้าร่องเข้าทรงพอดีเป๊ะเลย โอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมีทริคดีๆมาฝากทุกๆคนสำหรับใครที่ชอบแต่งรถทำรถนะ ก็ดีว่าวันนี้นะคือ ผมเปลี่ยนบังโคลนหน้าใหม่ไม่ใช่เฉพาะบังโคลนหน้านะคือเปลี่ยนเปลี่ยนชุดสีใหม่เลยนะ แต่ว่ายังเป็นชุดสีเดิมให้มันตรงกับ อ่าเล่มของเราอยู่นะ ก็ปัญหามันก็คือผมต้องการที่จะโหลดหน้าลงอีกสักประมาณสักสองนิ้วนะแต่ผมไม่อยากที่จะเจียบังโคลนนะ คืออันนี้ก็เป็นบังโคลนเก่าของผมนะแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้เจียเหมือนกันนะแต่อันนี้คือผมโหลดแค่นิดเดียวนะประมาณประมาณสองเซนนะแต่ว่า คือผมต้องการที่จะโหลดเยอะกว่านี้ ก็ ตอนนี้คือผมทำแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวนี้นี่ฝั่งนี้อุ้ย เฮ้ยยังไม่ปิดแก๊สนะระวังนะเธอ นี่นี่ นี่เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือผมทำทำเสร็จแล้วนะ มันก็จะแบบเป็นรูสวยๆอย่างนี้เลยนะคือ แบบทำง่ายๆนะทุกคน โอเคมาเรามาทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลานะอุปกรณ์ที่เราจะทำ ก็ไม่มีอะไรที่เยอะนะสำหรับอุปกรณ์นะ คือผมก็จะใช้เหล็ก เหล็กประมาณนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวบอกก่อนดีกว่าว่า มันต้องใช้เหล็กโตประมาณเท่าไหร่เหล็กโตประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า นะเอาง่ายๆก็คือคอท่อแหละที่ผมเอามาตัดซึ่งโชคเราอ่ะ มันไดยี่สิบหกมิลนะความโตมันเนี้ยยี่สิบหกมิล เพราะฉะนั้นคอท่อมันก็ ยี่สิบห้าจุดห้า พอดีนะผมก็มีเศษเศษเหลืออยู่โอเคครับเรามาทำกันเลย ทำง่ายๆสำหรับใครที่แบบว่าชอบชอบหมกนะ เนี่ยผมแนะนำวิธีนี้เลยโอเค มาเริ่มกันเลยก็อย่าลืมหาผ้ามาจับคอท่อนะ ไม่งั้นเนี่ยมีมือพองนะโอเค แล้วก็จะใช้แก๊สกระป๋องนะ ในการให้ความร้อนคอท่อนะ อ้าว ไฟลุกเว้ยไฟลุกแล้ว ก็เป่าให้มันแบบแดงๆร้อนๆไปเลยนะเนี่ยมันเริ่มแดงแล้วนะ อ่าใกล้ได้ทีแล้ว โอเคนะ ก็ น่าจะได้ที่แล้ว มาเรามาจิ้มกันเลย นี่นะ แล้วก็อิง ใช้รูเดิมของแกนโชคเลยนะ แล้วก็ยัดแล้วก็ดันมันขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะ เห็นไหม หมุนหมุนด้วยนะ หมุนหมุนแล้วก็ดัน แล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ดันนะ เจ๋ง เฮ้ย เป็นไง ง่ายไหมเออ ง่ายไหม แล้วแบบ รูมันจะเป็นวงกลมพอดีเป๊ะเลยนะ อันนี้แล้วก็เราก็ปล่อย ให้มันแห้งสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาถอดก่อน เราก็มาถอดแล้วเราก็เหมือนจะมาใช้บอส เก็บ เก็บส่วนที่มันแบบ เป็น รอย ขรุขระบุย เนี่ยทุกคน นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ สองฝั่งเลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาบอสเก็บรูสักเล็กน้อยนะครับผม ก็ดอกที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะ หาได้ทั่วไปตาม ร้านขายอุปกรณ์ เออ จะบอกทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเค มา ไปแล้วผมว่า โอ้มีนี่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  โอ้ ตามใจจริงๆนะ คือแบบ โอเค ก็เดี๋ยวเรา ลองเอาโชคแบบเสียบดูก่อนนะ ว่ามันผ่านได้ไหม เคลียร์ผ่านได้สบายนะ นี่นะ เห็นไหม นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดไปวัยรุ่นทำอุปกรณ์ วัยรุ่นทำอะไรอ่ะนี่ โอเคเดี๋ยวเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเสียบดู ทุกคนเดี๋ยวเสียบดู เคลียร์ผ่านนะ เรียบร้อย เดี๋ยวลองประกอบดูว่ามันจะ ใช้งานได้ไหม เดี๋ยวขันน็อตล็อกก่อน เอาแบบว่า ลองลองใส่ก่อนดูนะ วับ โอเคประมาณนี้นะก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากหาตังค์ไปซื้ออุปกรณ์นะผมอย่าลืมแอดเข้าไปเล่นเกมกันได้นะครับผมที่ Lucy เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองใส่โชว์กันดูว่าจะแบบพอดีเป๊ะเลยไหม เดี๋ยวเอาใส่ฝั่งนี้ก่อน ชูดูดูดูเฮ้ย เจ๋งว่ะ เอ๊ะ ประมาณนี้ โดนแก๊สอ่ะ เดี๋ยวลืมปิดว่ะ เดี๋ยวก็โดนขาอีก ไอ้ นี่ประมาณนี้ โอเค เอา คือผมพยายามที่จะให้มันแบบพอดีกันนะ โอเคนี่นะทุกคน สวยไหม ประมาณนี้นะ นี่ นี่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 อยู่อยู่ตรงนี้ไม่ไม่ต้องมาถ่ายหน้าแล้ว เออนี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ นะ เข้าร่องเข้าทรงพอดีเป๊ะเลย นี่โอเคก็สวยงามนะผมสำหรับใครที่ไม่อยากจะแบบว่า ปาดบังโคลนให้มันเว้านะอันนี้คือเราเจาะรูให้มันเข้ารูปพอดีเป๊ะเลยนะ นี่เป็นไงอ่าถ่ายมุมข้างบนด้วยเดี๋ยว เขาจะไม่เห็นกัน นี่ เจ๋ง โอเค โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับเทคนิคมันก็ไม่ใช่เทคนิคใหม่หรอกทุกคนก็ พอดีคือไม่อยากที่จะปาดบังโคลนให้มันเว้าแบบเสียบังโคลนเยอะนะ เนี่ยนี่นี่นี่มาดูอันนี้คือปาดนะเนี่ยเห็นไหม ถ้าปาดมันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย มันก็จะเสียแบบ ครอบบังโคลนไปนะอันนี้คือผมปาดนะ เนาะผมก็ นั่ง พิจารณาเล็งแล้วก็เล็งแล้วก็พิจารณานะว่าจะทำยังไงให้มันแบบ ให้มันให้มันสวยงามที่สุดนะเออก็ได้วิธีนี้มานะโอเคก็สำหรับใครที่อยากจะทำแบบว่าให้มันสวยงามนะก็อย่าลืม ลองเอาไปทำดูนะครับผมไม่ยากนะครับผมเนาะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่แก๊สกระป๋องนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไป